สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับดาวโจนส์ วี ไอ พี ของวันที่นะครับ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับสำหรับดาวโจนส์ วี ไอ พี นี้ก็จะมีทุกวันทุกวันนะครับเป็นเลขจากต่างประเทศนู่นนะครับเลขจากยุโรปนะ ต่างสหรัฐอเมริกา นิวยอร์กนู่น ใครเคยไปนิวยอร์กบ้างยกมือขึ้น ถ้ายกอีกข้างคือยังไม่เคยไป ถ้ายกสองข้างคือคิดอยากไป ถ้ายกสามข้าง ข้างที่สามคือที่ไหนล่ะ ข้างล่าง <laughs> อ่ะแล้วก็มาชมกันเลยนะครับ ว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ อืมมีอะไรบ้างนะครับ วันนี้นะก็มาชมกันเลยนะครับ อย่าพูดมาก อย่าเยอะ อย่าปัญหาเยอะ อย่าคิดลบ อย่ากันเถอะ อ่ะเดี๋ยวนะครับสักครู่นะครับ ระบบกำลังจะทำงานนะครับ หนึ่งนะครับอ่า อ่ามาแล้วอ่าครับ ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับ เด่นเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับ เจ็ดแปดเก้าศูนย์เน้นที่แปดเก้าศูนย์นะ คู่กับหนึ่งสองสามสี่นะครับแปดเก้าศูนย์เลขเรียงกันเลยนะ แปดอะไรคะนี่ แปดหนึ่ง แปดสองแปดสามแปดสี่นะครับ เก้าหนึ่ง เก้าสองเก้าสามเก้าสี่นะครับถ้าศูนย์มาก็ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่นะครับส่วนชุดวินนะครับเจ็ดแปดเก้าศูนย์ เจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับ เจ็ดแปดเก้าศูนย์ หนึ่งสองนะครับ สามนะครับลองนะครับอันนี้นะครับ <coughs> ขออภัยครับ <coughs> เออจาม โล่งจมูกเลยเวลาจามทีนะขอเน้นที่เก้าแล้วกันเลขที่นะอ่าเน้นที่เก้านะครับตามนี้นะครับอ่าครับ เรามาดูกันท้ายนี้ ใกล้ๆ เด่นนะครับเด่นเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับบนนะขอเน้นที่แปดเก้าศูนย์นะครับบนนะเน้นบนกันล่างนะครับประมาณนี้นะครับ อ่าเน้นที่เก้านะสายเก้านะครับอ่าส่วนแปดนี่เป็นตัวรองนะครับแปดเป็นตัวรองนะใครชอบแปดก็จัดไปใครชอบเก้าก็จัดไปนะครับรูดวิ่งนะสายรูดตรงนี้นะครับส่วนชุดเด่นนะครับเด่นนะครับฟันธงที่เก้าแล้วกันนะครับลองแปดนะอ่าโอเคครับ แปดเก้าศูนย์นะครับเลขเด่นนะครับเลขเด่นนะ วิ่งกับรูดนะครับเน้นวิ่งกับรูดนะครับส่วนชุดเจาะอยู่ตรงนี้นะ ชุดเจาะอยู่ตรงนี้ชุดวินอยู่ตรงนี้นะครับใครชอบชุดไหนก็จัดไปนะครับเอาอันเดียวนะครับอย่าเอาทั้งหมดนะ เอาทั้งหมดก็ร้องโอยโอยเลยละถึงแม้ว่ามันจะมาก็เถอะประมาณนี้นะครับ รูดวิ่งเป็นหลักเท่านั้นนะครับรูดวิ่งเป็นหลักนะครับตามนี้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับเน้นที่เก้า ตรงนี้นะครับเราก็ดูสายเก้าเนี่ยนะครับสายเก้ามองมองดูไว้ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับตามนี้นะครับ ครับอ่ะให้เวลาจดนะครับจด capture หน้าจอไว้ ถ่ายภาพหน้าจอไว้นะครับแปดกับเก้าเด่นสุดนะครับ มานี้นะครับขอบพระคุณมากๆนะครับ ครับ ตามนี้เลยนะครับ พบกันใหม่นะครับ วันจันทร์นะครับวันนี้ก็โชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ